สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เราก็มาทานตำข้าวปุ้นกันนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วก็ตามด้วยไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างช่วงปีกบนนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตามด้วยผักอีกหนึ่งจานนะคะ มื้อเช้าของเราง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ตำข้าวปุ้นง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็จะมีขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีนมีถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลนะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ วิธีการตำก็ไม่ยากนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปตำเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป มะเขือเทศลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไป ใส่ผงชูรสน้ำปลาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ขนมจีนลงไปตำ ตำค่อยๆตำนะคะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเคเนาะ น่าทานไหมคะ ผักจากในไร่เราทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ผักชีของเราก็ได้ทานแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ